ปรากฏว่า
ปรากฏว่า
สิแซ่บแท้ ปรากฏว่าแซ่บแท้พี่น้องเอ้ย เฮ้ยแกงปลากดใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องเอ้ย
แบ
โอ
ด้
เดือดแล้วป่ะมาพี่น้องมาพี่ ได้ปลากดไข่ได้พี่น้อง สี่ตัวมา แกงใส่หน่อไม้ส้มใส่ผักกระแยงหน่อไม้เนาะเอาแล้วก็ลุยเลยเดือดขึ้นเลย
เออ เครื่องลงก่อน
เครื่องก่อนพี่น้อง เดี๋ยว เอาน้ำล้างโคกก่อนพี่น้อง นั่นใส่ลงไปแล้ว เอาผักกระสมได้ไหมเนาะ
เออ
ใส่ลงไปสมกันเลยพี่น้อง ผสมไปเลย นี่ น้ำปลาแดงไปเลย อืม
เอาอันเอาท่าพี่มาคนก่อนเด้อให้มันเข้ากันทั้งเอาปลาลง เดี๋ยวเอาเครื่องลงก่อนปรุงเลยให้มันนัว
ปรุงเลยไหม ปรุงเลยใส่รสดีพี่น้อง
อ้าว
ตามด้วย ผงนัว
อ้าว
ผงนัว
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันมันฟดกันไหมเนาะ
เออเอาสดแล้วก่อน
เอามามางมงม อ่า โอ้โห
เออ
ได้ได้ได้พี่น้อง ปลาลงไปเลยบ่ายมึงนี่พี่น้อง ปรากฏว่า
ปรากฏว่า
สิแซ่บแท้ ปรากฏว่าแซ่บแท้พี่น้องเอ้ย เรื่องเนี่ย สี่ตัวเลยพี่น้อง
ตัวนั้นมาลง
เดี๋ยวเขา
เออ
ตัวใหญ่แห้งที่ซุกไว้บ่เลย บ่ต้องคนมันปล่อยมันสิละ ปุ๊บปิดแล้วนะครับเด้อ โอ้หวนสุกแล้วบ่ปะ โอ้สุกแล้วสุกแล้ว
แล้วสุกแล้ว
อืม เบิ่งดูเบิ่งดูพี่น้องโอ้ โอ้สุกเลยสุกเลยน้อยเนาะ
อืม
เดี๋ยวซิมก่อนซิมก่อน
เอาผักลงสักก้อนยังสิซีมเฮา
อืม
เอาจองใหญ่คนไหลระวังมันโกนตาตาดเด้อ
พอดี พอดีแหละพอพอซ้ำมันแหละเอาเอาใส่ได้ไหม
อืม
หอมหอมแล้วผักกระแยงพี่น้องลึกสี่เด้อ
ใส่รสเลย
ใบมะกรูดลงไปนำ ก็ลืมใส่ใบมะกรูดแต่แหละ ปรากฏว่า อร่อยพี่น้อง
ชิมก่อนมันอร่อยดีบ่
มันต้องปรุงยังเลย เข้ามาตรงคนเด้อพี่น้องเด้อ สูตรมาตรงคนเลย ได้ละ อ่ะบาดนี้ ได้ป่ะแม่
โอ้ยยอดคักเว้ย
มาพี่น้องมาเบิ่งดู มานะอุ้ย ห่อนๆเลยเฮ้ย แกงปลากดใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องเอ้ย โอ้ตัวใหญ่คิดแต่ไข่ๆป่ะเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่หูสู่คนนะครับมาพี่น้องมาเลี้ยวเลยเด้อห่อนๆเลยบาดนี้ แซ่บๆเลยพี่น้อง แกงปลากดไข่ใส่หน่อไม้ส้มใส่หอมใส่ผักกระแยงหอมขนาดบางทีพี่น้องอุ้ยไข่ไข่แม่อุ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง เอาแม่เอาส่วนมาเอาบวงมา นี่เอามามานี่ตักไข่ใหญ่ก่อน นานกินไข่ได้บัดนี้ เอามาอย่ามาเออ สดตัวแม่สดดูสิมึงดู ครับบ่ นานเป็นยังไง สุดยอดป่ะ
ปรากฏว่าสิแซ่บชุดยอดคือใบอ่อน
เออ อืม เสียบแพงพี่น้องมันย่ำลงหน้าเลยเว้ยเนาะ
<laughs> หอมมันก็แย่งเห็นเห็นบ่
ปรากฏ ปรากฏว่าแซ่บว่ะสัน
กินเลยได้นี่
กินเลยกินเลยแม่ เอาเลยเอาเลย เนื้อมัน เบิ่งพี่น้องเนื้อมันมีกลางเลยพี่น้อง
โอ้ย
เอาใหญ่ เอาให้เพิ่นกินเพิ่น กินน้ำบ่ได้บ่ค่อยได้พี่น้องมันต้องกินคันกินสดนี่ได้อยู่ว่าซั่นใหญ่ปะ คันสดนี่ได้อยู่ว่าซั่นยามมาได้ไป
แค่ก็สิยำบ่ได้แล้ว
เขียวบ่ค่อยดี
ปวด
ตามใบพี่น้องตามใบ ว่ากัน ยกจะไม่สมก่อนแล้ววะ อ๋อ
กินน้ำได้แต่แสบน้ำนั้นเลย
อืม
ปรากฏ
ตัวตัว ตัวหนึ่งพี่น้อง ลองดูพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว อืมเนื้อ มันแห้ง อ๋อคักเลยมันแซ่บบ่แม่ มีกลางอยู่บ่มีกลางวะ เดี๋ยวทิ้งไม้แล้วเว้ย พี่น้อง กลางมันมีร่องกลางได้เลย กลาง กลางมีอยู่ได้ไหม กลางพี่น้อง กลางมันอยู่สันมันนะ มองกลางมา
กินไข่มันนี่ล่ะ
เออตักเลยปะเนี่ย
ยำข้าวใหญ่ก็ไม่ได้ปวดแขว อันตรายมากเว้ย อายุหลาย
ไข่ไข่ด้วยพี่น้องไข่อีกตัวพี่น้องเลย แต่ว่าไข่บ่หลายนะ เดี๋ยวซิมไข่ยังน้อยหนึ่งก่อน ที่เหลือให้ยาย เสียบแม่งน้องไข่มันเนาะ
อืม
โอ้เอาทาไป สูตรเฮ็ดกินง่ายๆเลย ใหญ่ แต่ว่าบ่มีกลางเด้มีอยู่ในกลาง
ตัวใหญ่แซ่บกว่าตัวน้อยเนาะ มัน
มัน
ปลากดหยัง
ปรากฏว่าแซ่บ <laughs> ปรากฏว่าอร่อย แกงปลากดมาแซ่บ
อันนี้ปลากดหมูปลากดหมอ ปลากดหมูปลากดหมอ
ว่าเด้อ ปรากฏยังไง
หอมปลากระเนี่ย
บอกกลางน้องว่า เนาะก็ใครอย่างเงี้ยเนี่ย ใหญ่ใหญ่ เท่า นิดหน่อยกินดูเลยล่ะ ใหญ่บอกผู้เฒ่าบ่ค่อยได้กิน
อืม
ให้แต่ลูกหลาย เลี้ยงลูกหลายคน ว่าสิใหญ่เป็นรุ่นรุ่นไปเนาะ
อืม เลี้ยงเขาใหญ่แล้วเขาก็เลี้ยงเฮาด้วย
นั่นก่อนว่าจะกินลูกกันหยาดติ <laughs> โอ้คักครับพี่น้อง เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยรัน เนี่ย
ใส่บ้างก็มี ใส่บ้าง
พี่น้องพี่โอ้พี่พี่พี่ พี่ มันต้องอยู่แถวนี่ สันมัน สันมันอยู่นี่พี่น้อง พี่อ้าวอ้าวแต่ว่ามีกลาง ตัวนี้กลาง กินจ้องตัวก็อิ่มเลยเนาะ
อืม
คักเลยพี่น้องเอ้ย มัน มันอีหลี มันมันก็ตดมันหน่อยมันต้องตัดกันไม่สมเนาะ ตัดไม่สมได้เรื่องเลย เพราะมันตัดสมมันก็สิบ่ข้าวพี่น้อง มันก็สิบ่มันโพดนะ
กินผักกระแยงก่อน หอมแท้
ไปมาคืออิ่มมาแต่บัดสองตัว ไม่ใช่นี่เอาเนื้อให้เล่าก่อนพี่น้อง กลางมันหลายเด้ ข้ามมันไป
เบิดสองตัวเลยเว้ยบ่อิ่มให้ใจเฮาก็ยังอิ่ม
<laughs> อิ่มบ่
อืม
อืม อืม คักเลยพี่น้องเลย ยุบก่อน โอ้อิ่ม เนื้อโตมันตัวใหญ่พี่น้อง จำหนึ่งอิ่มแหละเนาะ ครับครับ แกง ปลากด ว่า แซ่บของแท้ <laughs> แกงปลากดใส่น้ำส้มแซ่บไปเลยพี่น้องลองมึงนะครับเด้อสูตรนี้สูตรง่ายๆเลยเฮ็ดบ่โดนข้าวเดียวนึง ขอบคุณเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ถ้ากินมันสุภาพก็ขอโทษขออภัยนำขอบคุณในไลน์มื้อนี้แน่นอนและย่าแล้วเนี่ยมากินน้ำเพราะว่ามันสดน้ำได้ปกติแขวมันค่อยดีพี่น้องนะกินเผ็ดบ่ค่อยได้นะ ก็ส่วนเฮาเฮากำลังรักษาความดันเนาะครับเนาะ
แม่น
ความดันไขมันขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้เอาซ้ำในก่อนเดี๋ยวพบกันหน้าสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ